คุณตาคุณยายทราบไหมครับว่าไข่ที่กินทุกเช้าอาจกำลังทำร้ายสุขภาพเราเงียบๆในฐานะหมอที่ดูแลผู้สูงอายุมา ยี่สิบ ปี ผมเห็นคนไข้มากมายกินไข่ผิดวิธีจนท้องอืดและไขมันสูง วันนี้ผมจะบอกความจริงว่าถ้ากินผิดวิธีไข่จะกลายเป็นภาระแทนที่จะเป็นยาบำรุงใครเคยรู้สึกแน่นท้องหลังกินไข่บ้างพิมพ์คำว่า เคย บอกหมอหน่อยครับ แล้วเรามาเริ่มดูแลตัวเองไปด้วยกันหมวดที่ หนึ่ง ทำไมร่างกายในวัย หกสิบ ปีขึ้นไปถึงเริ่มกลัวไข่ เจาะลึกที่ต้นตอของปัญหา ตอนนี้เรามาเริ่มดูส่วนแรกที่สำคัญที่สุดกันครับนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมร่างกายของคนวัย หกสิบ ปีขึ้นไปถึงเริ่มมีปฏิกิริยาที่เปลี่ยนไปต่อการกินไข่เรื่องที่น่าตกใจที่สุด และเป็นความผิดพลาดข้อแรกที่หลายคนมองข้ามคือการฝืนกินไข่ในวิธีเดิมๆเหมือนตอนที่เรายังอายุ สามสิบ ปีครับ หลายคนเชื่อว่าในเมื่อไข่คืออาหารที่ดีที่สุด เราก็น่าจะกินมันได้ทุกวันทุกเวลา เหมือนสมัยที่ร่างกายยังหนุ่มสาวแต่ในความจริงทางการแพทย์นั้นนี่คือความคิดที่อันตรายต่อสุขภาพอย่างมากครับทำไมหมอถึงพูดแบบนั้น เรามาลองฟังเหตุผลทางวิทยาศาสตร์กันดูครับ เมื่อเราก้าวเข้าสู่วัย ห้าสิบ หรือ หกสิบ ปีร่างกายภายในของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ โดยเฉพาะในระบบทางเดินอาหาร งานวิจัยระบุชัดเจนว่าการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารของผู้สูงวัยจะลดลงเฉลี่ยถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ เปรียบเสมือนเตาเผาในร่างกายที่เคยร้อนแรงในอดีตวันนี้ไฟมันเริ่มมอดลงและทำงานได้ไม่เต็มที่เหมือนเดิมนอกจากเรื่องกรดแล้วเอนไซม์สำคัญที่ชื่อว่าโปรตีเอสซึ่งมีหน้าที่หลักในการย่อยโปรตีนเข้มข้นจากไข่ก็จะทำงานช้าลงอย่างมากตามอายุที่เพิ่มขึ้น นี่คือสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมร่างกายถึงเริ่มรับไข่ไม่ไหวเหมือนก่อนเพราะกลไกการย่อยของเราเนี่ยมันเริ่มเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาครับคุณตาคุณยายครับเคยสังเกตไหมครับว่า หลังจากกินไข่เข้าไปแล้วทำไมเราถึงรู้สึกแน่นท้องมีลมในท้องเยอะ หรือบางครั้งก็มีอาการเรอเปรี้ยวออกมา อาการเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องปกติครับแต่มันคือสัญญาณเตือนว่าไข่ที่กินเข้าไปนั้นไม่ถูกย่อยอย่างที่ควรจะเป็น เมื่อไข่ไม่ถูกย่อยมันจะค้างอยู่ในกระเพาะและลำไส้นานเกินไปจนเกิดการบูดเน่าและสร้างแก๊สขึ้นมาสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคืออาการอ่อนเพลียและง่วงนอนอย่างรุนแรงหลังมื้ออาหารครับเมื่อระบบย่อยอาหารต้องทำงานหนักเพื่อย่อยโปรตีนที่ย่อยยากร่างกายจำเป็นต้องดึงเลือดและพลังงานทั้งหมดจากสมองและกล้ามเนื้อไปรวมกันอยู่ที่กระเพาะอาหารเพื่อทำสงครามย่อยอาหารที่ตกค้างอยู่ ผลที่ตามมาคือคุณจะรู้สึกเหมือนไม่มีแรงสมองตื้อ และอยากล้มตัวลงนอนทันทีหลังจากกินเสร็จหมอขอยกตัวอย่างเรื่องของ ลุงสมชายครับ ลุงสมชายเป็นคนไข้ของหมอวัยหกสิบแปดปีจากจังหวัดนครราชสีมา ลุงเป็นคนรักสุขภาพมากและกินไข่ต้ม วันละสองฟองทุกเช้า เพราะเชื่อว่าเป็นอาหารบำรุงกำลัง แต่ลุงสมชายกลับมาปรึกษาหมอด้วยอาการที่ว่าทำไมพักหลังๆมานี้ถึงรู้สึกเพลียเหมือนคนป่วยตลอดเวลา ลุงบอกว่ากินอาหารดีขนาดนี้ทำไมไม่มีแรงเลย พอลุงสมชายเล่ากิจวัตรให้หมอฟังหมอจึงตรวจพบว่าระบบย่อยของลุงทำงานช้าลงมากไข่ที่ลุงกินเข้าไปทุกเช้ากลายเป็นภาระหนักที่ร่างกายต้องแบกรับไว้ตลอดวันแทนที่จะได้สารอาหาร ลุงกลับเสียพลังงานไปกับการย่อยจนหมดแรงอาการง่วงนอนหลังอาหารของลุงสมชายคือเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากลำไส้ที่ลุงไม่เคยได้ยินมาตลอดหลายปีครับดังนั้น หมออยากบอกทุกคนให้หยุดเถอะครับ หยุดกินไข่ตามความเคยชินแบบเดิมๆเพียงเพราะคิดว่ามันเป็นของดี อย่าฝืนร่างกาย ถ้าเขาส่งสัญญาณว่าไม่ไหวเราต้องเริ่มฟังเสียงจากท้องของเราให้มากขึ้น ถ้ากินแล้วรู้สึกไม่สบายตัว นั่นคือสัญญาณว่าเราต้องเปลี่ยนวิธีทันทีครับคำแนะนำที่หมออยากให้ทุกคนเริ่มทำตั้งแต่วันนี้คือการสังเกตตัวเองให้ดีครับ หากคุณเริ่มมีอาการแน่นท้องหลังจากกินไข่ให้ลองลดปริมาณลง หรือเปลี่ยนช่วงเวลาการกินดูสุขภาพที่ดีไม่ใช่การกินของดีในปริมาณมากๆแต่คือการกินให้พอดีกับที่ร่างกายของเราจะรับไหวในวัยนี้ครับเพราะอาหารที่เคยเป็นยาบำรุงในวัย สามสิบ อาจกลายเป็นยาพิษที่ทำให้คุณป่วยออดๆแอดแอดในวัย หกสิบ ได้ ถ้าคุณยังดื้อดึงที่จะกินแบบเดิมจงจำไว้นะครับว่าร่างกายที่แข็งแรงเริ่มจากการมีระบบย่อยอาหารที่โปร่งสบาย ไม่ใช่การมีกระเพาะที่แบกรับภาระหนักจนเกินกำลังครับหมวดที่สอง ห้า คู่ผสมอาหารที่ควรระวังเป็นพิเศษเรามาเริ่มกันที่รายการแรก ซึ่งหลายท่านอาจจะตกใจเพราะคิดว่าเป็นเมนูสุขภาพมาตลอดครับรายการที่หนึ่งไข่กับน้ำเต้าหู้ลูกหลานหรือตัวคุณตาคุณยายเองมักจะชอบดื่มน้ำเต้าหู้คู่กับไข่ลวกในตอนเช้าใช่ไหมครับเพราะคิดว่าเป็นการเพิ่มโปรตีนแบบสองต่อแต่ในมุมมองของหมอและหลักการทำงานของร่างกายนั้น นี่คือความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนครับในน้ำเต้าหู้มีสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าสารยับยั้งทริปซิน สารตัวนี้จะเข้าไปขัดขวางการทำงานของเอนไซม์ที่ใช้ย่อยโปรตีนครับ เมื่อคุณกินไข่ซึ่งมีโปรตีนเข้มข้นเข้าไปพร้อมกับน้ำเต้าหู้ร่างกายจะไม่สามารถย่อยโปรตีนเหล่านั้นได้เลยครับยิ่งในวัยเกินหกสิบปีที่ร่างกายผลิตน้ำย่อยได้น้อยอยู่แล้ว การกินคู่กันแบบนี้จะทำให้โปรตีนตกค้างอยู่ในลำไส้ จนเกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อและรู้สึกแน่นท้องไปทั้งวันครับแทนที่ร่างกายจะได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ กลับต้องมาแบกรับภาระหนักในการกำจัดของเสียแทน งานวิจัยทางการแพทย์ยืนยันว่าการกินสองอย่างนี้พร้อมกันบ่อยๆจะทำให้ระบบดูดซึมสารอาหารเสื่อมถอยลงครับหมอขอแนะนำให้คุณเลือกกินอย่างใดอย่างหนึ่งครับหรือถ้าอยากกินทั้งสองอย่างจริงๆให้เว้นระยะห่างกันอย่างน้อยหนึ่ง ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายมีเวลาจัดการกับโปรตีนแต่ละชนิดครับ ใครที่ชอบกินเมนูนี้เป็นประจำลองหยุดดูสักอาทิตย์หนึ่งนะครับแล้วคุณจะพบว่าอาการอืดท้องที่เคยเป็นจะหายไปอย่างน่าอัศจรรย์ครับใครที่ฟัง อยู่แล้วรู้สึกว่าตรงกับตัวเองพิมพ์คำว่ากลัวจัง ลงในคอมเมนต์บอกหมอหน่อยนะครับรายการที่สองไข่กับน้ำชาเข้มๆหลังกินไข่ต้มเสร็จหลายท่านมักจะจิบน้ำชาตามเพื่อล้างปากใช่ไหมครับ แต่น้ำชาโดยเฉพาะชาที่ชงจนเข้ม มีสารที่เรียกว่าแทนนินอยู่สูงมากครับ เมื่อแทนนินมาเจอกับโปรตีนในไข่ มันจะเกิดปฏิกิริยากลายเป็นสารประกอบที่เหนียวและย่อยยากมากครับเปรียบเสมือนเรากินกาวเข้าไปในท้องเลยทีเดียวปัญหานี้ร้ายแรงมากสำหรับผู้สูงอายุ เพราะลำไส้ของเรามีการบีบตัวช้าลงตามอายุอยู่แล้วสารที่เกิดจากการจับตัวของชาและไข่ จะทำให้ลำไส้เคลื่อนตัวลำบากนำไปสู่ปัญหาท้องผูกเรื้อรัง และที่สำคัญที่สุดคือแทนนินจะไปขัดขวางการดูดซึมธาตุเหล็กครับ ทำให้คุณตาคุณยายบางท่านมีอาการซีดอ่อนเพลีย และเวียนหัวบ่อยๆทั้งที่กินอาหารดี มีกรณีของป้ามาลี คนไข้ของหมอที่บ่นว่าท้องผูกไม่หายและเหนื่อยง่ายมาเป็นปี พอหมอให้เลิกจิบชาหลังกินไข่แต่อย่างเดียวอาการท้องผูกของป้าหายไปภายในสองสัปดาห์เลยครับ ดังนั้นหลังกินไข่เสร็จหมอขอให้เปลี่ยนมาดื่มน้ำอุ่นแทนจะดีที่สุดครับเพื่อช่วยให้ระบบย่อยทำงานได้คล่องตัวขึ้นครับรายการที่สามไข่กับลูกพลับคู่ชกคู่นี้หมอถือว่าอันตรายที่สุดครับห้ามกินคู่กันหรือกินในเวลาใกล้เคียงกันโดยเด็ดขาดครับ ลูกพลับมีสารแทนนินที่สูงกว่าชาหลายเท่าตัว เมื่อสารนี้ผสมกับโปรตีนไข่ในสภาวะที่มีกรดในกระเพาะอาหาร มันจะจับตัวกันเป็นก้อนแข็งที่เรียกว่านิวในกระเพาะอาหารหรือก้อนกากอาหารอุดตันครับในวัยสูงอายุก้อนเหล่านี้จะไม่สามารถถูกกำจัดออกไปได้เองตามธรรมชาติและจะเข้าไปครูดกับผนังกระเพาะจนเกิดการอักเสบอย่างรุนแรงครับหมอเคยเจอเคสที่ผู้ป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลกระทันหันเพราะมีอาการปวดท้องรุนแรงและคลื่นไส้อย่างหนักหลังจากกินลูกพลับเป็นของล้างปากมื้อที่มีไข่ครับหมอขอสั่งห้ามเด็ดขาดเลยครับ ให้ตรวจสอบบนโต๊ะอาหารของคุณให้ดี ถ้ามื้อไหนมีไข่ มื้อนั้นห้ามมีลูกพลับครับ ความเสี่ยงนี้ไม่คุ้มกับความอร่อยเพียงไม่กี่คำครับ หากคุณรักสุขภาพและไม่อยากไปนอนโรงพยาบาลโปรดหลีกเลี่ยงคู่นี้ให้ไกลที่สุดครับรายการที่ สี่ ไข่กับกระเทียมเจียวจนไหม้หลายท่านชอบกินไข่เจียวโรยกระเทียมเจียวหอมๆใช่ไหมครับกระเทียมเจียวสุกพอดีนั้นดีต่อร่างกายครับแต่กระเทียมที่ถูกเจียวจนไหม้เกรียมสีดำนั้นคือสารก่อมะเร็งชั้นดีเลยครับเมื่อสารไหม้เกรียมเหล่านี้ผสมกับโปรตีนไข่มันจะไปกระตุ้นให้ผนังกระเพาะอาหารที่เริ่มบางลงตามวัยเกิดการระคายเคืองและอักเสบได้ง่ายขึ้นครับ คุณจะรู้สึกแสบท้องหรือมีอาการกรดไหลย้อนตามมาทันทีหลังมื้ออาหาร ผลการศึกษาพบว่าการกินของไหม้เกรียมซ้ำๆในวัยสูงอายุจะเร่งให้ระบบหลอดเลือดและหัวใจเสื่อมสภาพเร็วขึ้นครับดังนั้นหมอขอให้เปลี่ยนมาใช้กระเทียมสดสับละเอียดหรือกระเทียมที่ปรุงสุกเพียงพอดีแทนครับการเลือกวัตถุดิบที่สดและไม่ผ่านความร้อนจนเกินไป คือหัวใจสำคัญของการกินไข่ให้เป็นยาครับรายการที่ห้าไข่กับสมองหมูสุดท้ายนี้คือเมนูยอดฮิตในกลุ่มคนไทยบางกลุ่มนั่นคือต้มเลือดหมูใส่สมองหมูและกินคู่กับไข่ครับ นี่คือ ระเบิดคอเลสเตอรอลที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับคนวัยหกสิบปีขึ้นไปครับไข่แดงมีคอเลสเตอรอลในระดับที่พอเหมาะแต่เมื่อนำไปบวกกับสมองหมูซึ่งเป็นอวัยวะที่มีไขมันและคอเลสเตอรอลสูงที่สุดอย่างหนึ่ง ร่างกายของผู้สูงวัยจะไม่สามารถเผาผลาญออกไปได้หมดครับไขมันเหล่านี้จะไหลเข้าสู่กระแสเลือดและไปอุดตันตามผนังหลอดเลือดหัวใจและสมองทันทีสำหรับผู้ที่มีความดันโลหิตสูงอยู่แล้วการกินมื้อนี้เพียงมื้อเดียวอาจทำให้ระดับความดันพุ่งสูงจนน่ากลัวครับ หมออยากให้คุณเลือกครับถ้าอยากกินไข่ก็ต้องงดสมองหมู หรือถ้าอยากกินสมองหมูก็ไม่ควรมีไข่ในมื้อนั้น และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ควรมีทั้งสองอย่าง หากคุณมีโรคประจำตัวเรื่องไขมันครับการรักษาความสมดุลของสารอาหารเนี่ย คือการให้เกียรติร่างกายตัวเองในวัยนี้ครับจบไปแล้วกับห้าคู่ต้องห้ามนะครับจำไว้ว่า ร่างกายของเราไม่ใช่ถังขยะที่เราจะโยนอะไรลงไปพร้อมกันก็ได้การเลือกจับคู่ที่ถูกต้องจะเปลี่ยนมื้ออาหารธรรมดาให้กลายเป็นการบำรุงสุขภาพอย่างยั่งยืนครับ ใครที่ตั้งใจว่าจะเริ่มปรับเปลี่ยนการกินตั้งแต่วันนี้พิมพ์คำว่าทำได้ คำได้ มาให้หมอชื่นใจหน่อยนะครับหมวดที่สาม ความผิดพลาดเรื่องเวลาและวิธีปรุงไข่ที่ทำให้สุขภาพพังความผิดพลาดประการแรกที่หมอพบได้บ่อยที่สุดในกลุ่มผู้สูงอายุ คือการกินไข่ตอนที่ท้องว่างจัดหรือกินไข่เป็นอาหารมื้อดึกก่อนเข้านอนครับ หลายท่านอาจจะคิดว่าไข่คืออาหารที่ย่อยง่ายและให้โปรตีนสูง จึงน่าจะกินเวลาไหนก็ได้ แต่ในความเป็นจริงของร่างกายวัยหกสิบปีขึ้นไปนั้นไม่ได้เป็นแบบนั้นครับในทางวิทยาศาสตร์ เมื่อเราอายุมากขึ้นระบบการย่อยอาหารจะทำงานตามจังหวะของนาฬิกาชีวิตอย่างเคร่งครัดครับ ในช่วงกลางคืนระบบย่อยอาหารและลำไส้ของเราเนี่ยจะเริ่มพักการทำงานและเคลื่อนตัวช้าลงตามธรรมชาติ หากคุณกินไข่ซึ่งเป็นโปรตีนเข้มข้นในช่วงดึก โปรตีนเหล่านี้จะตกค้างอยู่ในกระเพาะอาหารเป็นเวลานานเกินไปครับทำไมมันถึงกลายเป็นปัญหาที่ร้ายแรงนะล่ะครับ นั่นเป็นเพราะว่าหูรูดหลอดอาหารของผู้สูงวัย มักจะเริ่มหย่อนยานลงตามอายุเมื่อมีอาหารหนักอย่างไข่ตกค้างอยู่ ความดันในกระเพาะจะสูงขึ้นและดันน้ำย่อยย้อนกลับขึ้นไป จนเกิดเป็นโรคกรดไหลย้อนที่ทำให้คุณแสบร้อนกลางอกและนอนหลับไม่สนิทครับ นอกจากนี้การกินไข่ต้มเพียงอย่างเดียวตอนท้องว่างจัดในตอนเช้า ก็อาจทำให้บางท่านรู้สึกจุกเสียดได้ครับ เพราะร่างกายในวัยนี้ต้องการการกระตุ้นน้ำย่อยด้วยอาหารที่มีกากใยก่อน เพื่อให้กระเพาะพร้อมย่อยโปรตีนหนักๆ หากคุณกินไข่เข้าไปทันที ร่างกายต้องดึงพลังงานมหาศาลมาใช้ในการย่อย จนทำให้คุณรู้สึกเพลียและง่วงนอนตั้งแต่หัววันครับ อาการเหล่านี้หลายคนมักจะเข้าใจผิดว่าเป็นเพราะอายุกะเกษียณจึงเหนื่อยง่าย แต่จริงๆแล้วมันคือสัญญาณของภาวะอาหารไม่ย่อยครับ หากคุณรู้สึกมีลมในท้องเยอะหลังตื่นนอน หรือมีอาการขมคอในตอนเช้า นั่นแหละครับคือผลจากการกินไข่ผิดเวลาที่สะสมมานานครับ หมอมีเรื่องเล่าของคนไข้ท่านหนึ่งคือป้าสมพรครับ ป้าสมพรเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรี อายุ หกสิบห้า ปี ป้ามาหาหมอด้วยความสงสัยว่าทำไมผลตรวจสุขภาพประจำปี ถึงมีค่าไขมันในเลือดและคอเลสเตอรอลสูงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่ป้าบอกว่าตัวเองกินอาหารคลีนและดูแลตัวเองดีมาก ป้ากินไข่ต้ม วันละสองฟองทุกวันเป็นหลัก แต่พอหมอซักประวัติอย่างละเอียดจึงพบความจริงว่าป้าสมพรชอบกินไข่เป็นมื้อดึกเพราะกลัวจะหิวตอนกลางคืน และที่สำคัญคือป้าชอบกินไข่ดาวที่ทอดด้วยน้ำมันซ้ำๆเพราะเสียดายน้ำมันครับ นี่คือจุดอันตรายที่สุดครับ น้ำมันที่ผ่านความร้อนหลายรอบจะเกิดสารที่เรียกว่าสารอนุมูลอิสระ สารตัวนี้เมื่อรวมกับโปรตีนในไข่จะเข้าไปทำลายผนังหลอดเลือด และทำให้ตับต้องทำงานหนักเพื่อขับสารพิษออกครับ ผลการวิจัยทางการแพทย์ยืนยันว่าการกินอาหารที่ปรุงด้วยน้ำมันเก่า จะเพิ่มความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจตีบในผู้สูงอายุได้มากกว่าคนปกติ ถึงหลายเท่าตัวครับ กรณีของป้าสมพร คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าแม้จะเป็นอาหารที่ดีอย่างไข่ แต่ถ้าปรุงผิดวิธีและกินผิดเวลา สุขภาพที่ตั้งใจดูแลก็จะพังลงได้ง่ายๆครับ ดังนั้นหมอขอให้ทุกคนหยุดพฤติกรรมเหล่านี้นะครับ อย่าเสียดายน้ำมันเก่า และอย่ากินไข่ในเวลาที่ร่างกายควรพักผ่อนครับ ให้เปลี่ยนมาใช้การปรุงแบบต้ม นึ่ง หรือลวกให้สุกพอดีแทนครับ และที่สำคัญที่สุดคือให้เลือกกินไข่ในมื้อเช้า หรือมื้อกลางวันเท่านั้นครับ การกินไข่ในเวลาที่เหมาะสม จะช่วยให้ร่างกายดึงโปรตีนไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อ และบำรุงสมองได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ทิ้งภาระไว้ให้ลำไส้ต้องลำบากตอนกลางคืนครับ หมออยากให้คุณเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับ ให้ตรวจดูน้ำมันในครัวของคุณ ถ้าเริ่มเปลี่ยนสีให้ทิ้งไปทันทีครับ และมื้อเย็นนี้ลองเปลี่ยนจากไข่เป็นอาหารที่เบาท้องกว่าดูนะครับเพื่อให้กระเพาะของคุณได้พักผ่อนอย่างแท้จริงครับการเลือกกินให้ถูกเวลา และปรุงให้ถูกวิธีคือความรักที่คุณสามารถมอบให้ร่างกายของตัวเองได้ในทุกๆวันครับ สุขภาพดีเริ่มต้นได้ง่ายๆที่ห้องครัวของเราเองครับจงใช้ไข่ให้เป็นเครื่องมือในการสร้างความแข็งแรง อย่าให้มันกลายเป็นสิ่งที่บั่นทอนอายุของคุณเลยนะครับหากใครตั้งใจว่าจะเลิกใช้น้ำมันซ้ำและไม่กินไข่ดึกแล้วพิมพ์คำว่าจะทำตามหมอลงในคอมเมนต์ให้หมอเห็นความตั้งใจของทุกคนด้วยนะครับหมวดที่สี่ คำแนะนำส่วนบุคคลสำหรับกลุ่มผู้ป่วยที่ต้องดูแลเป็นพิเศษเรามาเริ่มเจาะลึกกันทีละกลุ่มครับเพื่อให้คุณตาคุณยายนำไปปรับใช้กับตัวเองได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยที่สุดครับรายการที่หนึ่ง สำหรับกลุ่มผู้ป่วยโรคเบาหวานปัญหาใหญ่ที่หมอพบในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานคือความเข้าใจผิดที่ว่าไข่ไม่มีน้ำตาลและไม่มีแป้งจึงสามารถกินเท่าไหร่ก็ได้โดยไม่เป็นอันตรายครับ แต่ในความเป็นจริงทางการแพทย์นั้นไข่แดงมีปริมาณไขมันที่อาจส่งผลกระทบต่อความไวของอินซูลินในร่างกายได้ครับเมื่อเราอายุมากขึ้นระบบการจัดการกับไขมันและน้ำตาลจะทำงานประสานกันได้แย่ลงครับ หากคุณกินไข่แดงมากเกินไปไขมันเหล่านั้นจะไปรบกวนการทำงานของอินซูลินทำให้ร่างกายควบคุมระดับน้ำตาลได้ยากขึ้นครับ งานวิจัยจากสถาบันสุขภาพชั้นนำพบว่าผู้ป่วยเบาหวานที่บริโภคไข่เกินเจ็ดฟองต่อสัปดาห์มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนทางหลอดเลือดหัวใจสูงกว่ากลุ่มที่ควบคุมปริมาณการกินครับอาการที่พบได้บ่อยในคนกลุ่มนี้คือ แม้ระดับน้ำตาลในเลือดจะดูปกติจากการตรวจที่ปลายนิ้ว แต่คุณจะรู้สึกเพลียเรื้อรังและหนักตัวหลังจากกินไข่ครับนั่นเป็นเพราะร่างกายต้องทำงานหนักเป็นสองเท่า เพื่อจัดการกับทั้งไขมันและน้ำตาลที่ตกค้างในกระแสเลือดครับหมอขอให้คุณหยุดพฤติกรรมการกินไข่ทุกวันครับ และหันมาเริ่มต้นจำกัดปริมาณให้อยู่ที่ สามถึงสี่ ฟองต่อสัปดาห์ก็เพียงพอแล้วครับและที่สำคัญที่สุดคือ ต้องเลือกวิธีปรุงด้วยการต้มหรือนึ่งเท่านั้นครับหมอมีคนไข้ท่านหนึ่งคือป้าบุญครับป้าบุญเป็นเบาหวานมานานหลายปี ป้าชอบกินไข่ลวกทุกเช้าเพราะคิดว่าไม่มีน้ำตาลแต่ผลตรวจไขมันในเลือดกลับพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องพอหมอให้ป้าเปลี่ยนมาทานไข่ต้มเพียงวันเว้นวันและเน้นทานคู่กับผักใบเขียวที่มีกากใยสูงสารอาหารจากผักช่วยชะลอการดูดซึมไขมันจากไข่ได้ดีมากครับ ปัจจุบันป้าบุญมีสุขภาพที่แข็งแรงและผลเลือดดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับรายการที่สองสำหรับกลุ่มผู้ที่มีไขมันในเลือดสูงกลุ่มนี้คือกลุ่มที่หมอห่วงใยมากที่สุดครับ หลายท่านมักจะบอกหมอด้วยความมั่นใจว่าหมอจ๊ะ ป้าเลิกกินหมูสามชั้น เลิกกินของทอดทุกอย่างแล้วนะ ทำไมค่าคอเลสเตอรอลยังไม่ลดลงเลยคำตอบที่เจ็บปวดคือคุณยังกินไข่แดงทุกวันใช่ไหมครับความลับทางชีวภาพของผู้สูงอายุคือตับของเราจะผลิตคอเลสเตอรอลเองได้ ตามธรรมชาติครับและเมื่ออายุมากขึ้นประสิทธิภาพในการขับไขมันส่วนเกินออกจากร่างกายจะลดลงอย่างมากครับ ไข่แดงหนึ่งฟองมีคอเลสเตอรอลประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย มิลลิกรัม ซึ่งในวัยของคุณตาคุณยายร่างกายอาจจะรับมือไม่ไหว หากสะสมทุกวันครับอาการเตือนที่ชัดเจนของคนกลุ่มนี้คือ อาการมึนหัวในตอนเช้า หรือรู้สึกตึงๆที่ท้ายทอยหลังจากมื้ออาหารครับ นี่คือสัญญาณว่าเลือดของคุณเริ่มมีความหนืดและไขมันเริ่มสะสมตามผนังหลอดเลือดครับหากปล่อยไว้จะเพิ่มความเสี่ยงของโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้ครับหมอขอแนะนำให้คุณลดการกินไข่แดงลงเหลือเพียง สองถึงสาม ฟองต่อสัปดาห์ครับ แต่สำหรับไข่ขาวนั้นคุณสามารถกินได้ทุกวันครับ เพราะไข่ขาวคือโปรตีนบริสุทธิ์ที่ไม่มีคอเลสเตอรอลและช่วยบำรุงกล้ามเนื้อได้ดีเยี่ยมครับเหมือนกรณีของลุงวิทย์ครับ ลุงวิทย์เคยมีค่าไขมันในเลือดสูงจนหมอต้องสั่งคุมเข้มลุงเสียใจมากเพราะชอบกินไข่ดาวมื้อเช้าหมอจึงแนะนำให้ลุงเปลี่ยนมื้อเช้าเป็นการกินไข่ต้มสองฟองโดยกินไข่แดงเพียงฟองเดียวอีกฟองให้กินเฉพาะไข่ขาวครับลุงวิทย์ทำตามอย่างเคร่งครัดร่วมกับการเดินออกกำลังกายเบาๆตอนเช้าเพียงสามเดือนผ่านไป ค่าไขมันตัวร้ายในเลือดของลุงวิทย์ลดลงจนอยู่ในเกณฑ์ปกติโดยที่ไม่ต้องพึ่งยาลดไขมันในปริมาณสูงเลยครับรายการที่สามสำหรับกลุ่มผู้ที่มีปัญหากระเพาะอาหารและระบบย่อยไม่ว่าจะเป็นโรคกระเพาะอักเสบ กรดไหลย้อนหรืออาการท้องอืดเรื้อรัง สิ่งที่หมออยากให้คุณเลิกทำทันทีคือการกินไข่ทอดที่อมน้ำมันครับ โดยเฉพาะไข่เจียวฟูๆที่หลายคนชื่นชอบครับน้ำมันในปริมาณมากเมื่อผ่านความร้อนสูงจะเปลี่ยนโครงสร้างและย่อยยากมากครับเมื่อมันไปเคลือบอยู่กับโปรตีนในไข่กระเพาะอาหารของผู้สูงอายุที่ผนังเริ่มบางลงและน้ำย่อยน้อยลง จะไม่สามารถแยกน้ำมันออกจากโปรตีนได้ครับ ผลที่ตามมาคืออาหารจะบูดเน่าอยู่ในกระเพาะนานหลายชั่วโมง กระตุ้นให้เกิดการหลั่งกรดออกมามากผิดปกติ จนคุณรู้สึกแสบร้อนที่ทรวงอกครับอาการท้องอืดแน่นท้องจนหายใจไม่อิ่มหลังจากกินไข่เจียว คือคำเตือนว่ากระเพาะของคุณกำลังแบกรับน้ำหนักเกินกำลังครับ หมอขอให้คุณทิ้งกระทะน้ำมันนั้นไปครับและหันมาเริ่มต้นทำเมนูไข่ตุ๋นเนื้อนุ่มแทนครับไข่ตุ๋นที่นึ่งจนสุกพอดีจะมีความอ่อนนุ่มและย่อยง่ายที่สุดสำหรับกระเพาะของผู้สูงวัยครับหมอมีคนไข้ชื่อลุงปรีชาครับ ลุงปรีชาเคยเป็นโรคกระเพาะเรื้อรังและนอนไม่ได้เลยเพราะกรดไหลย้อนลุงชอบกินไข่เจียวมื้อเย็นเป็นชีวิตจิตใจ พอหมอให้ลุงเปลี่ยนวิธีกินโดยย้ายไข่มาไว้ในมื้อเช้าและใช้วิธีตุ๋นแทนการทอด ลุงปรีชาบอกหมอว่าเหมือนได้ชีวิตใหม่ครับอาการปวดท้องหายไปและนอนหลับสบายขึ้นมากครับการเลิกกินให้เหมาะกับโรคที่คุณเป็นคือการแสดงความรักต่อตัวเองที่เห็นผลเร็วที่สุดครับอย่าให้ความอยากอาหารเพียงชั่วครู่มาทำลายความสุขในวัยเกษียณของคุณเลยนะครับหากคุณฟังมาถึงตรงนี้และรู้สึกว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของคุณ หมออยากให้คุณส่งสัญญาณบอกหมอหน่อยครับเพียงแค่พิมพ์คำว่าขอบคุณ ลงในคอมเมนต์ด้านล่างครับคำขอบคุณของคุณคือสิริมงคลและคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ทำให้หมอมีแรงมาแบ่งปันความรู้เพื่อสุขภาพของพวกเราทุกคนครับจำไว้นะครับว่าร่างกายของเราคือบ้านหลังเดียวที่เรามีอยู่ การดูแลเขาให้ดีที่สุดคือภารกิจที่สำคัญที่สุดในวัยนี้ครับหมอขอเป็นกำลังใจให้คุณตาคุณยายทุกท่านมีสุขภาพกายที่แข็งแรงและมีหัวใจที่แจ่มใสในทุกๆวันนะครับวันนี้ลุงสมชายและป้าสมพรสุขภาพดีขึ้นมาก เพียงแค่ปรับการกินครับจำไว้นะครับว่าไข่จะเป็นยาหรือพิษไม่ได้อยู่ที่ตัวมันแต่อยู่ที่ความเข้าใจของเรา ก่อนจากการช่วยพิมพ์บอกหมอหน่อยครับว่าพรุ่งนี้คุณจะเริ่มเปลี่ยนอะไรหนึ่งอย่างเพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเองอย่าลืมกดติดตามและแชร์ความรู้นี้ให้เพื่อนวัยเดียวกันนะครับเพื่อที่เราจะได้แข็งแรงไปด้วยกันสวัสดีครับทุกท่าน